สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามสูตังเอกังสมยังภะคาวาสเกสุวิหารติกปิเลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนสติงปัจจามติหินภิกขุสติหินสเพหิวอารหันติหินทัศหิเจโลกธาตุหิเทวตายยปุญณะจสนปติตาหุนติภะควันตังทัสนียาภิกขุสังฆาจักอาตโคจตุนางสุทาวาสกายิกานังเทวังเอตตะทัหสิอยังโข พักวาสเกสุวิหารติกาปิเลวัตุสมิงมหวาวเนมหัตตาพิขุดสเกน่าสติงปัญจมติหิพิขุดสติหิสเพหิวะอรันติหิทัศหิจโรกุธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติพักวันตังทัสนยะพิขุสังขจายโนนะมย,ยังปิเยนะพักวาเตโนป,ปัสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาพักวาโตาสันติเกปเจกะคาถาภาษยามติอัตโกตาเทวตาเสยยธาปินามาภะลาวาปุริโสสมัสมชสมชิตตังวา พหังภาษาริยภาษาริตังวาพหังสมิเชยะเอวะไม่ว่าวส,สุทาวสิสุเทวสุอันตารหิตาพตระคขวโตปุรโตปะตุระ,ตระหังสุอตตะโกตา,กาทเทว,วตาพระเะวันตังอภิวาทเทตาวาเอกามันตังอัทังสุเอกมันตังติตาขโขเอกทเทว,วตาพระคขวตโตสันตเกเอมังคาถังอภาสิมหาสามัมมาโยปวานาสมิงทเทว,วกายาสมาคตาอัคตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักจิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโูอปราเทวตาพระกัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขะวูสมาธหังสุจิตังอตตโนอุชุกะมกังสุสารถิวะเนตานิฆะเหตวะอินทริยานิรักขันติปันติตาติอัตโูอปราเทวตาพระกัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวะกิรังเชตวะปริคังอินทกีิรังโอหัจจามะ เมชาติจารันติสุทาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอมังคาถังอภัสสิเยเกจิพุทธังสระนังฆตาเสนะเตคะมิสันติอปายะภูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาพิโคอามันติสิยพุญณะสันพิขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาหุนติทัาคาตังทัศนายะพิขุสังคจะเยปิเตพิกเวอหิสุงอัตติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานังเอตตาปรมายวะเทวตาสันนิปติตาาหิสุงเสยยทาปิไมหังเอตารหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคาตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตัาปรมายวะเทวตาสันิปติตาภวิสันติเจยถาปิไมหังเอตาะหิอาจิกิสาเม,มพิกเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสาเมผิกเวเทวกายานังนามานิเทศิตสามิพิกเวเทวกายานังนามนา,มา,า,น,ามนิตังสุนาทะสาธุกังมนสิกโรทะภาสิตสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิกโคพระวะ พระขวัตโตปัญจโสสงพระขวายเอตะัถะวจะสิโลกมนุษย์กสามิยัตถพุมาตถทเสตายเยเสตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปะถูสีหาวัสสรีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมนาสาสุธาวิปสัสสนะมานาเวลาพิญโยปัญจสเตยัยตาวะวันีกบิละวัตเว ตุอมันติยสธาสาวกเกศสเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานะถพิกโวเตจะอตตปังมะกรุงสุตวะพุทธถาศาสนาตสัมปตุอรหุยานังอมนุสสารทัศนังอภิเกสตะมัทธคงสหัสสังอัทธสตาริงสตังเอกสหัสสานังอมนุสสานณัมัทธสงอภปเกนันตะมัทธคงที่สาสภาพุทธาอหุเตังจะสพังอภิญญายาววะคิตวานาจักขนา สักขุม a ตตโตอมันติยิสธาสาวเกศสสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตายิสัมิเครหิอโนปุปะโสสัตตสหัสสาวะยาขาพุมากปิลาวัตวาอิทิมันโตชิติมันโตวะนันโตยสัสสิโนมธัปนาภิกกรรมุภิกขนังสมิติมุขังฉะสหัสสาเหมาวัตตายาขานันตะวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวะนันโตยสัสสิโนมธัปนาภิกกรรมุภิกขนังสมิติมุังสัตตะคิราติตะ สหัสสายักขานานตวะนิโนอิทิมันโตชื่อมันโตนะวันโตยะสัสนมวัฒมนารพิกามุงพิคอนังสมิติมนังอิจเจตโซลัสหัสสายักขานานตวะนิโนอิทิมันโตชื่อมันโตนะวันโตยะสัสนมวัฒมนารพิกามุงพิคอนังสมิติมนังเวสสามิตตปัญจสตายักขานานตวะนิโนอิทิมันโตชื่อมันโตนะวันโตยะสัสนมวัฒมนารพิกามุงพิคอนังสมิติมนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุตลัสานิเวสนัง พิญโยนังสตัสสะหัตสังยักขะนังปยิรรป,ปาสติกุมพิโรราชาคเฮิโกโสปะคัสสมิติงวนังปุริมัจจะทิสังราชาทตารถโถปัสสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตสิตัสสะพาวะอินทานมามหาหัตภราอิติมันโตชื่อติมันโตนัตนโตยยสสสิโนเมธมนาภิกกมุงภิกขะนังสมิติงวนัง ทักขิณันจัตทิสังราชาวิรวุณโหตปัสสะสติกุมภัยทารังอธิปติมหาราชเยสาสิโสปุตตปิตตสัพพโวอินทารามามหาภลาอิทิมันโตชิติมันโตนะอันโตเยสสิโนมวัฒมนาภิกขมงภิกขณังสมิตติภนกขณังปชิมาจัตทิสังราชาวิรูปโขปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชเยสาสิโสปุตตปิตตสัพพโวอินทารามามหาภลาอิทิมันโตชิติมันโตนะอันโตเยสสิโนมวัฒมนาภิกขมงภิกขณังสมิตติภนังอุตตรัจัตทิสังราชากูเวโร ตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายสาสสิโสปุตตปิตาสภาวะอินทนามามหัพลาอิติมันโตเชื่อมันโตนตั่โตยสาสิซนโมธามาณพิกามุงพิขอนังสมิเตกานังปุริมาทิสังทัตระโธทัท,ะทะขิเนนะวิรุณหากโกปชิเม,มนะวิรุป,ปโกโ,โกเวโ,อโ,อโอรอุตตังทิสังจตารุเตมหาราชาสมันตาจตตโรทิสาทัทธลามานาอัทังสุวนเนีกปิลวัฒเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุตินทุวเวกินทุวิตูจะวิตูโต,ตสหจันทนกมามเสถโจะกิน,นุคันทุนิคันทุจปะปนาโทโอปมัตโยจะเทวสูโตจะมาตริจิตาเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชนโนสโพอ,อาคูปจะสิขโคเจวะติมพรูสุริยวัชาสาเอเตัจเย,ยจะราชาโนคันทัพพาสหาราชุพิโมทมนาพิกมง์พิคนังสเมติกนังอัตคู นาคษานาคาเวสา,า,สา,าลาสหตัญชกากัมพรสัต์ตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตารถาจาัตอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคัสคสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสาหารันติทิพาทิชาปขิวิสุทธาจขูเวหายะยะสาเตวณัคมชปตาจิตราสุปนาอิติเตศนามังอภะ ยันตะทานาคราชานามาสิกสุปันนาโตเขมามะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปปะวะหยันตานาคาสุปันนาสรารณะมะังสุพุทธังชิตาวัชิระหัตเทนะสะมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสสีเตอิทิมันโตยะสาสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราานเวขาสะเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนะมุจีสห สตัญจะพรภิปุต,ตานางังสเพเเวโรจะนามกาสันในหิตวาพระลิงนเสนางราหุพัทธโมปาขามงสมาโยธานิพันธันเตพิโคนงังสมิติงวานางัง อาโปจะเทวาปทวิจเติโชวโยตธาฆมงวรโรนาวรโรนา,ทา,าเทวะสงุมจะยสสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายยสสิโนทัศิเต,เตทชากายาสะเพนาน,นันตวานิโนอิทิมันโตเชื้อมันโตนะมันโตยยสสิโนมโมธรรมนาภิการม,มงพิพวังสเมติงควังเวนทุจะเทวาสาหะริจะอัสมะจเตวเยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาโคปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาโคปุรักิตานัณขตานิปุรักิตาวาอาคู มันทะวราหกาวัสนังวัสวสีโถสกโกปะฆะปรินทเโทตัเสเตทะกายาสเพนนาตวะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวโตยสะสิโนเมธมนาภิกามงภิกขนังสมิเตกุณังอัตคูสังภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอริทธกาจะโรชาจะอุมาบุพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอัตตุอัจจุตาจะอเนจกาโสเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทัศเตตทัสากยาสเพนนานตวานิโนอิทธิมันโตชิตติมันโตนันโตยสสัสนโมธมนาภิกามุงภิกขนังสมิติงวังสมานามหาสมานามานุสสามนุสุตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัทคูฮารโยเทวาเยจะโลหิตตวานิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสนโนทัศเตตทัสากยาสเพนนานตวานิโนอิทธิมันโตชิตติมันโตนันโตยสสัสนโมธมนาภิกามุงภิกขนังสมิติงวังสุกากรมหาอรุณาอาคูเวคข้านัสสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถานมตาหารักชามิสักกาจจะยัสัจิโนทานายังอาคาปิชนโนโยทิสาอภิวัสติตตเสเตทัชากยาสะเพนานัตะวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตนาวนันโตยะสัจิโนโมทมนาภิกขมงภิกขังสมิตินังเขมิยาดุจิตายามากันทะกาจะยะสัจิโนลัมภิตากาลามาัเสรษาโชตินามาจะอาสวานิมมาะราตินโนอาคู อธาโคปรานิมิตา,าทัศเตตทัศกายาส,ายสาเพนนานตวานิโนอิทิมันโตเิติตมันโตน,นตาโมโตยะสาสินโมธรรมาภิกมุงพิกขวรังสมิติงวนังจเตเตเท,เทาวานิกายสาสเพนานตวานิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสัททิสาสหาปะปวุฒาชาติมักเคลังโอคตินนัมนาสาวัง ทัาเขโมคะตรรงนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหะจันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิงติงวังสหัสสพรมมามะโลกาังมหาพราม,มาติติทติอุปป,ปันโนชุติมัตโตพิสมากโยยะสัสสิโทสทเสธาอิสระอาคปูปเจก,กะวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมรเจนะอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทียังเอธะคันหัทะพันทะทะราเคนะพันธะโม,มทโวสม,มันตาปริวาริทมาโวมุจิทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนโกันหาเสนังอเปชะสยิปนินาตะตะละมะตะละมา,ะะมาหัจะสะรังกตวานะเพระวังยะถาปวุชโกเมโคะนะเยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสะ ตัณจ์สพังอภิญญาญาวะวคะิตาวานจาจักรมาตตอมันติยสตาสาวัเกศสสเสนรติมาราจในอภิกันตเตวิชนธา,าภิกวเตจัตตปะมะกรุงสุตวะพุทธศสาสนาวิตาราเคหาิปกามงในสังรมปีอินยิยงสเพวิชิตะสังฆามาพยาติตาย,ายส,าสัชโนโมทันติสหพูตหิสวกเติชเนสุตาติสิบห้ามงคลจักรวันใหญ่สิริทิติมติเตชโช ชยสิทธิมเหติมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัสสัพพันตะรายะนิวารณะ,ะสมัสสะภคะวะโออรหะโตสัมมาสัมพุทธสะททวะติงสะมหาปุริสัลัขนานุภาเวนณะอะสีตะยานุพยัญชนานุภานะอถุตะ ระสะตะมังคะลาน,นุภาเวนะชัพันนะรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศปารมิตานุภาเวนะทัศอุปปารมิตานุภาเวนะทัศปรมัตตปาระมิตานุภาเวนเวะ สีลสัมมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจะตุราสีติสหัสธรรมขันทานุภาเวนะนาวโลกุตตะระธรรมานุภาเวนะอัทถังขิกะ มัคคา,านุภา,าเวนะอัฏฐสามาปติญานุภาเวนะฉละพิญญาณุภาเวนะจะตุสัจญาณนานุภาเวนะทะะะะานานัศภะญาณุภาเวนะสพัญญุตานานุภาเวนะเมตตากรุณามทุทิตาอุเบกานุภา,าเวนะสพะปร,ะริตตานุภา,าเวนะ ระตะนัตตะยะสะระนามพาโนเวนะตุยหังสพพะโรคะโสกุปัทะวะทุขะโทมะนัสุปายาสาวินัสันตุสพพะอันตรายาปิวินัสันตุสพพะสังกปาตุยหังสมิชนตุทีขายุตาตุยหังโหตุสะตะวัสชะชีเวนะสะมังคิโกโหตุสะพะทา อากาสะปภ,ภะตะวะนาภูมิคังคามะหะสะมุทาอรักขากาเวทะเวเทวตาสธาตุมเหออนุรักขันตุ พระวัตรุสภาพมังคลังรักขันตุสภเทวตาสภาพพุทธานุภาเวนัสถันสุเทโพวันตุเตพระวัตรุสภาพมังคลังรักขันตุสภเทวตาสภาพธรรมานุภาเวนัสถันสุเทโพวันตุเตพระวัตรุสภาพมังคลังรักขันตุสภเทวตาสภาพสังขานุภาเวนัสถันสุธิโพวันตุเต นักขัตยขรรพูตานังปาปักขหานนวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนักขัตยขัรพูตานังปาปักขหานนวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปทเวนักขัตยขรรพูตานังปาปักขหานนวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวสิภัพเทกรตะคาถาอติตังนานวาคะเมยยะนปติกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทตีตัมปะหีนันตังอัปัตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนนันจะโยธรมังตถาตถาวิปัสติอสังเฮรังอสังกกปังตังวิทามะนุภะรูฮเยก็บุคคลใดเห็นแจ้ง ทำปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่ควนแคลนในทำนั้น,น,นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทำนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปรบโลงเธออเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรนังสเวพึงทำความเพียรเสียวันนั้นในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนโสังฆรันเตนะมหาเสนณะมจนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราาผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิง อะโหรัตตะมะตันทิตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตอาจิกขะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนะั่นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชานี้แลสิบเอภินหะปัจจเวขะ,ะปะถา ชราธรรมมหิช่วรังอนตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธรรมมิหิพยาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมหิมรณังอนตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลงพ้นความตายไปไม่ได้สัเพหิเมปเยหิมนาปีหินานาภาวะเวนาภาวเราจารเว้นเป็นตาต่างคือว่าจะต้องได้พรักจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรมสักกามหิกรรมทายาทายากรรมโยนิ กรรมพันธุกรรมปฏิสราณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิกัลยาณันางวาปาปกังวาตสัตทายาทาภวิสสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจะต้องรับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมหิหิอภินหังปัจจจเวคิตพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ ทุกวันทุกวันเทิน